ว่าทำไมเราต้องทำประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบ เช่นเดียวกับคุณมงคล พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดง และเขาก็กำลังจะไปซื้อประกันภัยรถครับ
ทำไมผมยังต้องทำประกันภัยรถภาคบังคับหรือพรบ ทั้งๆที่ผมก็กำลังจะทำประกันภัยรถภาคสมัครใจที่ครอบคลุมอยู่แล้ว แล้วประกันภัยรถภาคบังคับหรือพรบคืออะไรครับ ทำแล้วได้อะไรครับคุณปราการ
ประกันภัยรถภาคบังคับ หรือที่เราเรียกกันว่า ประกันภัยพรบ คือการทำประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งกฎหมายกำหนดให้รถทุกคันต้องทำประกันภัย หากเจ้าของรถหรือผู้ใช้รถฝ่าฝืนไม่ทำพรบ จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งรถที่ต้องทำประกันภัยตามพรบ ได้แก่ รถทุกชนิด ทุกประเภท ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ กฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก เช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถสามล้อเครื่อง รถยนต์โดยสาร รถบรรทุก หัวรถลากจูง รถพ่วง รถบดถนน หรือแม้แต่รถอีแตน ก็ต้องทำพรบทั้งนั้นครับ
แล้วความคุ้มครองล่ะครับคุณปราการ ผมจะได้อะไรจากการทำประกันภัยพรบ
ประกันภัยรถภาคบังคับ หรือพรบ จะให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถทุกคน ทั้งที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนขับ คนโดยสาร คนเดินถนน คนที่อยู่นอกรถหรือในรถก็ตาม ก็จะได้รับความคุ้มครอง ซึ่งความคุ้มครองนี้ไม่รวมถึงความเสียหายต่อทรัพย์สิน หรือตัวรถ พูดง่ายๆก็คือ ซ่อมคนไม่ซ่อมรถครับ